ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามา รับชม คลิปของเรานะครับแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามนะครับผลงานของทางร้านโซล่าเซลล์มหาสารคามมาโดยตลอดนะครับ วันนี้นะครับเรามีสินค้านะครับอีกหนึ่งชุดนะครับเป็นชุดแผงโมโนนะครับ แล้วก็ปั๊ม หนึ่งแรงนะครับตัวนี้เป็นตัวท่อออกสองนิ้วนะครับมาให้ ชมกันนะครับราคาวันนี้เราก็จะทำโปรให้นะครับ ในราคาถูกเลยได้ราคาแผงโพลี่ไปเลยนะครับ สามแผงนะครับชุดสามแผงปั๊มหนึ่งแรงนะครับวันนี้เราทำจัดโปรเป็นเท่าๆกับแผงโพลี่ไปเลยนะครับ ชุดนี้นะครับก็เดี๋ยวมี อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับแล้วก็มาดูวิธีการ ต่อใช้งานวิธีการติดตั้งให้ครบเลยนะครับวันนี้นะครับ โอเคก่อนอื่นนะครับเราไปดูก่อนอุปกรณ์ที่ลูกค้าจะได้ไปครับมีอะไรบ้างนะครับ หนึ่งเลยนะครับก็คือเป็นฝาปิดปากบ่อนะครับ สองนิ้วนะครับแล้วก็สาย พี วี ครับสีแดงห้าเมตร สีดำห้าเมตรนะครับแล้วก็มีเชือกนะครับเชือกห้าสิบเมตรนะครับ แล้วก็จะมีแท่งกราวนะครับมีอุปกรณ์พวก เทปเทปพันท่อนะครับ แล้วก็มีลูกลอยตัวเล็กๆนะครับก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับลูกลอยก็ไม่จำเป็นต้องใส่นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ กล่อง control นะครับเราก็จะประกอบให้ แบบนี้เลยนะครับครบชุดเลยนะครับมี เบรกเกอร์เปิดใช้เปิดปิดนะครับมี กันฟ้านะครับมีสายสายดินให้นะครับแล้วก็มีกล่อง control แบบนี้นะครับก็มี ตู้เหล็กนะครับพร้อมฝาปิดแบบนี้นะครับ แล้วก็สายไฟนะครับสายไฟก็ให้ไป ห้าสิบเมตรนะครับให้ลูกค้าเอาไปหย่อนเลือกได้นะครับส่วนตัวปั๊มนะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่ของ บริษัทโจไดเลยนะครับเป็นรุ่นรีเบนโต้นะครับเป็นตัวใหม่เลยนะครับหย่อนลึกได้กว่าเก่านะครับ จากเมื่อก่อนนะครับเราจะเห็นตัวหนึ่งแรงนะครับที่เป็นท่อสองนิ้วจะหย่อนลึกได้ประมาณสี่สิบห้าเมตรนะครับ แต่ตัวนี้นะครับเป็นตัวสิบเอ็ดคิวนะครับเมื่อก่อนก็เก้าคิวก็หย่อนได้สี่สิบห้านะครับ สิบสองคิวก็หย่อนได้สี่สิบห้าแต่ตัวนี้เป็นสิบเอ็ดคิวนะครับอยู่กลางๆพอดีนะครับ ก็หย่อนได้ที่ห้าสิบสองเมตรนะครับ เป็นรุ่นเก้าสิบหกโวลต์เหมือนกันครับเป็นไฮโวลต์นะครับเป็นไฮโวลต์ก็ต่ออนุกรมล้วน สี่แผงได้นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ นะครับ หย่อนลึกได้ที่เนี่ยครับ ห้าสิบสองเมตรนะครับ น้ำถ้าเกิดน้ำท่านดีก็หย่อนไม่ต้องหย่อนลึกนะครับก็จะได้น้ำเยอะนะครับ แล้วก็แผงนะครับแผงก็จะเป็นแผง mono half cell นะครับเป็นขนาดสามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ สามร้อยห้าสิบวัตต์ สามแผงนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูราคานะครับราคาเดี๋ยวเราเอาไว้ดูที่หลังนะครับ อ่ะเรามาดูวิธีการต่อกันก่อนเลยนะครับอันดับแรกนะครับให้เราเอาสายสีแดงสีดำมานะ แล้วก็ ข้างหลังข้างหลังก็ยังไม่ต่อนะครับเดี๋ยวต่อข้างหลังให้ดูก่อนนะครับ ก็จะ เนี่ยนะครับข้างหลังนะครับเราก็ต่อ นะอยู่ใกล้ๆกันนะครับแต่จะมีขั้วบวกขั้วลบนะครับ เราก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ เสร็จเป็นอันเสร็จนะครับ ส่วนแผงตรงนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เสร็จนะครับ เสร็จแล้วนะครับระหว่างแผงสามแผงก็ต่อกันสำเร็จแล้วนะครับ ฝั่งที่เหลือนะครับถ้า สายไหนที่เข้าได้ท่านเอาเสียบเข้าไปเลยนะครับตัวไหนที่เข้าได้นะมันจะมีเส้นหนึ่งเข้าได้แล้วก็อีกเส้นหนึ่งเข้าไม่ได้นะครับ เส้นที่เข้าไม่ได้ก็คือผิดแค่นั้นเองนะครับมันก็จะต่อกันไม่ได้นะครับเราก็เอาตัวที่เข้าได้เสียบไปเลยครับ เสียบเข้าไป ที่เหลือก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งก็แค่นั้นนะครับ ที่เหลือก็จะไปเข้าอีกฝั่งหนึ่ง โอเคนะครับส่วนปลายสายนะครับเราก็จะเอาไปเข้าตู้นะครับ ปลายสายก็ไปเข้าตู้ control นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับอันไหนที่เข้าตรงไหนได้เราก็เอาเข้าไปเลยนะครับ นะครับก็เป็นอันเสร็จนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็หย่อนปั๊มนะครับเอาปั๊มลงก่อนนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนก่อนนะครับเปลี่ยนจากตัวเก่าออกก่อน หรือท่านจะหย่อนปั๊มก่อนก็ได้นะครับหย่อนปั๊มลงบ่อบาดาลก่อนอันนี้ก็แค่ ทดสอบให้ดูนะครับท่านหย่อนปั๊มให้เสร็จนะครับแล้วค่อยมาต่อสายต่ออะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าท่านจะลองก่อนก็ทำแบบนี้นะครับ โอเคนะครับแล้วก็ปลายสายนะครับเราก็จะมี mark ไว้ให้นะครับ mark ไว้ให้นะครับ ยู วี ดับเบิลยู นะครับ เราก็จะ mark ใส่ตรงนี้ไว้ให้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีนะครับ ยู วี ดับเบิลยู เหมือนกันนะครับ ก็มีนะครับ ยู วี ดับเบิลยู นะครับ มีอ่า เราก็ต่อเข้าไปเลยนะครับ ตรง ตรงตาม mark นะครับ ผิดก็ไม่เป็นไรนะครับ ผิดเราก็ อ่า น้ำอาจจะไม่ไหลนะครับ เราก็ ต่อใหม่แค่นั้นเองครับ ก็แค่สังเกตดูว่าเราต่อถูกหรือเปล่านะครับ ถ้าถ้าน้ำไม่ไหลนะครับ โอเคนะครับ เสร็จก็ลองเปิดดูเลยนะ ก็มีไฟเข้าแล้วนะ มีไฟเข้ากล่อง control เรียบร้อยนะครับ โอเค น้ำก็มาเรียบร้อยเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น สิบเอ็ด คิว ก็ได้น้ำได้น้ำดีนะครับ น้ำแรงอยู่นะครับ แรงแล้วก็ ยังเพิ่มใบพัดขึ้นมาให้นะครับ หย่อนลึกได้อีกนะครับ หย่อนลึกได้กว่าเก่านะครับ ก็ถือว่า เป็นการปรับปรุงแก้ไขนะครับ ให้ลูกค้าได้ ดีขึ้นนะครับทำงานได้ดีขึ้นแค่นั้นเองนะครับ ราคาก็ยังราคาเดิมนะครับ ชุดนี้นะครับจาก จากที่ปกติเราขายอยู่ ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ ตอนนี้เรามาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่น เอ้ยไม่ใช่นะครับ สองหมื่น สองหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ ลดลงมาเหลือ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ชุดนี้นะครับ เมื่อกี้พูดผิดนะครับ ก็ขออภัยนะครับ ชุดละ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ทั้งชุดเลยนะครับ อุปกรณ์ที่เราบอกไปทั้งหมดนะครับ ข้างต้นแล้วก็มีแผงด้วยนะครับ ก็ให้ท่านไปติดตั้งเองอันนะ ไม่ไม่รวมค่าติดตั้งนะครับนะ ถ้าท่านที่อยากจะให้เราไปติดตั้งให้ก็ได้นะครับ ก็โทรมาหา ทีมงานของเราได้นะครับ ก็ตามเบอร์โทรที่ให้ไปนะครับ ร้านโซล่าเซลล์มหาสารคามของเรานะครับ ก็ รับ รับเจาะบ่อบาดาลนะครับ รับติดตั้งโซล่าเซลล์จำหน่าย โซล่าเซลล์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซล่าเซลล์สูบน้ำโซล่าเซลล์ชุดนอนนานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูชุดนอนนาด้วยนะครับ อยากจะให้เราไปเจาะบ่อบาดาลให้ อยากจะให้เราไปติดตั้งโซล่าเซลล์ให้ก็ได้นะครับ หรือจะมารับชุดโซล่าเซลล์สูบน้ำนะครับ ไปติดตั้งเอง ชุดนอนนาไปติดตั้งเองนะครับ เราก็มีให้นะครับ เดี๋ยวไปดูเราไปดูนะครับชุดนอนนากันหน่อยนะครับ ชุดนอนนาก็ นะแผงก็ สั่งเข้ามาเรื่อยๆอยู่นะครับก็ยังไม่หมดนะครับก็ เดี๋ยวถ้าท่านสนใจก็โทรมาสอบถามก่อนนะครับช่วงนี้ก็มี แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เราก็มีแบบ deep cycle นะครับเป็น deep gel ด้วยนะครับไม่ใช่แบบตะกั่วกรดธรรมดาตัวนี้เป็น deep cycle นะครับเป็น deep gel ชุดนาๆนะครับก็จะมีนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นอินเวอร์เตอร์ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับแล้วแต่ท่านจะไปเลือกใส่แบตนะครับแบตร้อยแอมป์ก็เป็นชุด หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับถ้าสองร้อยแอมป์ก็ สองพันสี่ร้อย วัตต์แค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสิบสองโวลต์นะครับสิบสองโวลต์อินเวอร์เตอร์ก็อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว สองพันสองร้อย วัตต์ยี่สิบสี่โวลต์นะชุดนี้ก็จะเป็นระบบยี่สิบสี่โวลต์ก็เอา สองพันสองร้อย ไปนะครับ แล้วอุปกรณ์ที่เราให้ก็คือจะมีหลอดไฟสามหลอดนะครับแล้วก็มีสายให้ เสียบเข้าตรงนี้เลยนะครับต่อเข้าตรงนี้แล้วก็เปิดสวิตช์ได้เลยนะครับ ท่านไม่ต้องไปต่อยากนะครับเราทำให้หมดแล้วนะครับ นะครับ สายไฟก็แค่นะครับ เสียบเข้าตรงนี้นะครับ เดี๋ยว นะครับแล้วก็เอาหลอดไฟใส่ แล้วก็เปิดสวิตช์ได้เลยนะ ต่อง่ายนะครับใช้งานง่ายๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูชุดนาๆกันด้วยนะครับ แผงก็มีหลายขนาดนะแผงโมโนนะครับสามร้อยห้าสิบวัตต์แผงโมโน สี่ร้อยหกสิบวัตต์นะครับแล้วก็แผงโพลีสามร้อยสี่สิบวัตต์ก็มีนะครับท่านสนใจก็โทรมาสอบถามราคาได้นะครับปั๊มก็มีอันดูโรลีเวนโตโจไดนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะ เจอกันเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตจบคลิปแค่นี้แล้วกันครับผมสวัสดีครับ